สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน มีผู้อำนวยการชื่อนายเสกสรร สำริด
และนายรู้ไหมการที่นาย
พวกผมกลุ่มต้นไม้มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ครับ
ขยะเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์อีกหลายชนิดเลยนะ
กับผมเด็กชายณัฐพงษ์ เรืองเสมอ ชั้น ม สามทับสาม เลขที่แปดครับ
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายประสิทธิ์บุญทนเลขที่ เลขที่สิบเอ็ดมสามทับสามครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนรัตน์ สุดชา ชั้นม สามทับสามเลขที่หกครับ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายจักรพันธ์ สมหอมเลขที่สามมสามทับสามครับ นายทิ้งขยะทำไมอ่ะ
แค่ชิ้นเดียวเอง
นายรู้ไหมว่าแค่ชิ้นเดียวก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอ่ะ
เฮ้ย ตรงนั้นเขาคุยอะไรกันวะ ไปดูดีกว่า พวกนายคุยอะไรกันอยู่อะ
ถ้านายคนนี้เขาทิ้งขยะไม่เป็นที่อ่ะ
แล้วนายรู้ไหมการที่นายทิ้งขยะเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์อีกหลายชนิดเลยนะ
นายรู้ไหมแค่ขวดน้ำพลาสติกอ่ะโดยทั่วไปแล้วจะใช้เวลาการย่อยสลายประมาณสี่ถึงห้าร้อยปีถึงห้าร้อยปี อย่างไรก็ตาม ระยะเวลาการย่อยสลายที่น้อยเอ้ยที่อาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
ขยะไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว ส่งผลกระทบถึงสัตว์ บางชนิดด้วย เช่น เต่าที่เผลอไปกินถุงพลาสติก ปลาที่เข้าไปติดในถุงพลาสติกจนออกไม่ได้ ทำให้ต้องสูญเสียสัตว์บางชนิด ไปกันเถอะ ขยะสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้
เช่น พลังงานก๊าซชีวภาพ ได้จากการหมักขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหาร ใบไม้ มูลสัตว์
พลังงานไฟฟ้าสามารถได้จากทั้งการเผาขยะและการหมักขยะ
ขอเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆรณรงค์ ทิ้งขยะให้ถูกที่ ขอบคุณครับ